ยินดีต้อนรับสู่ Thai Guru Vehicle ช่องยานยนต์ที่นำเสนอความรู้แบบไทยๆสดใหม่ วันนี้เราจะพาคุณสำรวจโลกแห่งพลังงานไฟฟ้าของ Alpha Wolf อี วี Pickup Truck จาก Alpha Motor Corporation ถ้าคุณฝันถึงรถที่แข็งแกร่งผสมผสานสไตล์คลาสสิกของรถกระบะเข้ากับพลังงานสะอาด ที่ไม่มีมลพิษ รุ่นนี้เหมาะกับคุณสุดๆ ไม่ว่าจะขนของไปผจญภัยสุดสัปดาห์ หรือขับเล่นในท้องถนนกรุงเทพที่คึกคัก Alpha Wolf พร้อมสะกดทุกสายตา และมอบสมรรถนะที่ทรงพลัง ติดตามเราดูการวิเคราะห์ตั้งแต่ดีไซน์ไปจนถึงการขับขี่กันเลย เริ่มที่คุณสมบัติเด่น Alpha Wolf เป็นรถกระบะไฟฟ้าที่ออกแบบมาเพื่อคนทั่วไป และนักผจญภัยแบบออฟโรด ตัวรถใช้แพลตฟอร์ม e-Grid ที่ล้ำสมัยตัวถัง modular ที่ซ่อนแบตเตอรี่ความจุสูง หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้พลังงานลื่นไหลไร้เสียงเครื่องยนต์แบบดั้งเดิม มีตัวเลือกขับเคลื่อนล้อหลังในรุ่นพื้นฐานหรือขับเคลื่อน สี่ ล้อในรุ่น Super Wolf รองรับที่นั่ง สอง ที่นั่งสำหรับสไตล์ทำงาน หรือ ห้า ที่นั่งสำหรับครอบครัวกระบะท้ายกว้าง เจ็ดสิบสอง นิ้วยาว ห้าสิบแปด นิ้วรับน้ำหนักได้ สี่สิบสาม ลูกบาศก์ฟุตมาพร้อมระบบ cargo slide จากพันธมิตร Mountain Top ที่เลื่อนของเข้าออกได้สะดวกเหมาะกับการไปตลาดหรืองานก่อสร้าง ชาร์จไฟได้เร็วและมีระบบจัดการความร้อนของแบตเตอรี่ทำให้รถนี้ทั้งใช้งานได้จริงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เริ่มต้นที่ราคา สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ซึ่งคงที่มาเป็นปีๆ ด้านดีไซน์ Alpha Wolf นำเสนอสไตล์รถกระบะอเมริกันคลาสสิก ผสานความทันสมัยของรถไฟฟ้า เหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์ ผจญภัยย้อนยุค แต่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ตัวรถยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิ้ว กว้าง เจ็ดสิบหก นิ้ว สูง เจ็ดสิบ นิ้ว หุ้มด้วยเหล็กที่ทนทานต่อฝนมรสุมไทยแต่เบาสบาย กระจังหน้าประดับโลโก้อัลฟาระหว่างไฟหน้าเลดสไตล์บางเฉียบและไฟวิ่งกลางวันที่สว่างทะลุหมอก ซุ้มล้อขยายรับล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้วครอบยางออฟโรดขนาด สามสิบเอ็ด นิ้ว อัปเกรดเป็น สามสิบสี่ นิ้วได้ พร้อมแร็กหลังคาและบังโคลนเสริม รุ่น Super Wolf ยาวถึง สองร้อยยี่สิบสาม นิ้วเพิ่มความโดดเด่นดีไซน์เรียบง่ายแต่สูงจากพื้นเหมาะกับการลุย ใส่ยางข้างขาวเพิ่มกลิ่นอายวินเทจ เป็นศิลปะที่ใช้งานได้จริง ภายใน Alpha Wolf เน้นความเรียบง่ายและกว้างขวาง แบบพรีเมียมแต่ไม่แพงเข้าไปนั่งในเบาะหุ้มวัสดุทนทานทำความสะอาดง่าย มีตัวเลือกหนังสังเคราะห์สำหรับคนรักสิ่งแวดล้อม พื้นที่กว้างขวางทั้งรุ่น สอง ที่นั่งหรือรุ่นซูเปอร์ ห้า ที่นั่งแบบครอบครัวแผงหน้าปัดเรียบหอรูมีจอแสดงผลดิจิทัลและหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่จัดการระบบความบันเทิง รองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth และระบบเสียงพรีเมียมสำหรับเพลงป๊อปไทยโปรด ไม่มีไม้ตกแต่งแต่มีช่องเก็บของเยอะ ปรับพวงมาลัยได้ และมีช่องเก็บของหน้า frunk สำหรับของมีค่าภายในโล่ง และแข็งแรงด้วยเหล็กทนทาน เหมาะกับถนนขรุขระหรือครอบครัว ด้านสมรรถนะ Alpha Wolf ไม่ได้แค่พูดแต่แสดงพลังด้วยแรงบิดไฟฟ้าที่พุ่งปอรีดเหมือนพายุเขตร้อน รุ่นพื้นฐานขับเคลื่อนล้อหลังให้พลัง สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าทำความเร็ว ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงใน หกจุดห้า วินาทีวิ่งสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง รุ่น Super เอ ดับเบิลยู ดี เร็วกว่าระหว่าง สี่จุดสอง ถึง สี่จุดแปด วินาทีด้วยพลัง สอง มอเตอร์ระยะทางวิ่ง สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้า ไมล์ต่อการชาร์จ รุ่นใหญ่ถึง สามร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยห้าสิบ ไมล์ ลากจูงได้ สามพัน ปอนด์ปรับเป็น แปดพันห้าร้อย ปอนด์ในรุ่นซูเปอร์ระบบทำความเย็นและความร้อนของแบตเตอรี่ช่วยให้ทำงานได้ดีในอากาศร้อนหรือเย็น ขับเงียบแต่ทรงพลัง จุดเด่นที่ทำให้ Alpha Wolf แตกต่างคือ จิตวิญญาณกบฏในตลาดรถไฟฟ้า ราคาเข้าถึงได้ที่ สามหมื่นหกพัน ถึง สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์ มีการสั่งจองกว่า หกหมื่นหกพัน คัน จากคนที่เบื่อรถแพงแพงสร้างอย่างยั่งยืน ด้วยวัสดุรีไซเคิล และแพลตฟอร์มอัปเกรดได้ในอนาคต เหมาะกับลุยป่า หรือถนนเมืองฟื้นฟูวิญญาณรถกระบะด้วยพลังไฟฟ้า ถ้าคุณอยากไปสีเขียว โดยไม่ล้มละลาย นี่คือคำตอบ นี่คือ Alpha Wolf อี วี ที่เปลี่ยนนิยามรถกระบะคุณคิดยังไงอยากเปลี่ยนดีเซล เป็นรถไฟฟ้ารุ่นนี้ไหม แสดงความเห็นด้านล่าง กดไลค์ ถ้าชอบและสมัครสมาชิก Thai Guru Vehicle สำหรับรีวิว เจ๋งๆ ไว้เจอกันใหม่ ขับขี่ปลอดภัย และจุดไฟให้โลกสวัสดีครับ